สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati .com สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับ ต้องไปที่ช่อง Sugati .com เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะสอนเทคนิคการ trade Expert Option นะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าผมจะสามารถพิชิตเป้าหมายได้ถึง 80 ดอลลาร์หรือไม่ครับวันนี้ นับจากนี้ไป ประมาณ 20 นาทีครับนะเรามาดูกันเลยครับ อย่าขึ้นไปครับพี่กราฟลงมาเลย ลงมา ลงมา ลงมาเลย ลงมา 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 อย่าขึ้นไป อย่าขึ้นไป วันนี้ผมจะ trade เอา Coin Index นะครับเวลาขณะนี้ก็ 12:35 นาทีโดยประมาณนะครับ ก็ผ่านมาแล้วประมาณ1นาทีเนาะ1นาที 34 ประมาณนั้นนะครับ เรามาดูกันว่าผมจะสามารถพิชิตเป้าหมายได้ถึง 80 ดอลลาร์สำเร็จหรือไม่นะครับ มาลุ้นกันเลยนะครับ เราต้องหาจุดพิฆาตให้เจอ เอาลงมาครับ ลงมาเลย เยี่ยมมากครับพี่ครับ 16 ดอลลาร์เรียบร้อยครับ ตอนนี้ได้ 27 ดอลลาร์นะครับ จาก 20 ดอลลาร์ จากทุนที่มีอยู่ 20 ดอลลาร์ครับ ได้ 27 ดอลลาร์เรียบร้อยครับ ตอนนี้ อ้าว ต่อไป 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 เช็คเทรนให้เรียบร้อย แล้วก็หาจุดพิฆาตให้เจอนะครับ จุดพิฆาต เมื่อเจอจุดพิฆาตแล้วก็ เข้าออเดอร์ให้เต็มที่เลยนะครับ ด้วยความมั่นใจ อย่างไรก็ตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati .com ด้วยนะครับ อ้าว เจอครับจุดพิฆาต โอเค ไปทีละนิดทีละหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ใจเย็นๆนะ ลงมาครับ ลงมาพี่ครับ ลงมาใจเย็นๆนะ เราจะทำไปด้วยความใจเย็นนะครับ ตั้งเป้าไว้เรียบร้อยแล้วครับ 80 ดอลลาร์ครับ นับจากนี้ไปประมาณ กี่นาทีดี จาก 12 36 นะครับ 35 ที่ผ่านมา ก็ประมาณ อีก 20 นาที นะ ประมาณ 20 นาทีนะ 16 ดอลลาร์ ตอนนี้ 35 เรียบร้อยนะครับ 35 ดอลลาร์แล้ว ต่อไปครับ หาจุดพิฆาตต่อไป เช็คเทรนให้เรียบร้อย อย่างรวดเร็ว วิเคราะห์ครับ วิเคราะห์เทรน หาจุดพิฆาต ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของไม่เที่ยงนะครับ ต้องยอมรับความจริงให้ได้นะครับ ยอมรับความเสี่ยงให้ได้ อยู่ที่ไหนก็เสี่ยง ในบ้านก็เสี่ยง นอกบ้านก็เสี่ยงนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ท่านต้องทำใจรอบไหนไม่มั่นใจ เราก็ให้มันผ่านไปก่อนครับ ไม่จำเป็นจะต้องออเดอร์ทุกรอบนะครับ ไม่จำเป็น อย่าทำอย่างนั้นครับ ลุ้นกันต่อไป ค่อยๆเช็ค ใจเย็นๆ เช็คเทรน มาเลื่อนกลับมา ทีนี้มาดูกันต่อว่าจะเป็นอะไร จระเข้ไหมเอ่ยหรือว่าเครื่องบินทะยานฟ้า สายตาต้องไวนะครับ ดูก่อนดูก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆการเป็นนัก trade ที่ดีมันต้องรู้จักใจเย็นนะครับ ใจร้อนไม่ได้เลยนะครับ นัก trade นั้นต้องเข้าใจนะธรรมชาติของกราฟ ถ้าไม่เข้าใจธรรมชาติของกราฟนะครับ ยังไม่ใช่นัก trade ที่ดีนะครับ อ้าวอ้าวยิงไม่ทันอ้าวไม่เป็นไรครับได้2ไม้ก็ยังดีอ้าวมา ได้แค่นั้นขึ้นไปอีกครับ ขึ้นไปอีกสักหน่อยนึงนะครับอย่าลงมาครับพี่ครับ ขึ้นไปเลยขึ้นไป2ไม้ก็มีค่านะ มันมีค่าทั้งนั้นอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเขาเรียกว่านะสะสมไปเรื่อยๆขึ้นไปครับเยี่ยมมากครับพี่ครับสุดยอดได้7ดอลลาร์ ขึ้นมาแล้วเป็น38แล้วครับตอนนี้เอาต่อไปเรามาวิเคราะห์กันต่อไปอย่างรวดเร็วครับสายตาต้องเร็วอ้าวโอเคเครื่องบินทะยานฟ้ามาเลย เครื่องบินทะยานฟ้าทะยานขึ้นไปเลย ลงเพื่อจะขึ้นใช่ไหม ย่อตัวย่อตัวรู้น่ะรู้ ย่อตัวใช่ไหม ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย น่ารักมากพี่ครับ ขึ้นไปเลยครับท่านที่ยังไม่ลงทะเบียนเรียนก็รีบมาเรียนครับ เทคนิคดีๆรอท่านอยู่นะครับช่วงยุคโควิด -19 ระบาดนี่ครับ ไปไหนก็ลำบากนะครับ มาเรียน trade หุ้นกันดีกว่า ได้ที่ติดต่อได้ที่ช่องSugati .com เท่านั้นนะครับขึ้นไปอีกพี่ครับขึ้นไปเลย ขึ้นไป ได้นิดได้หน่อยหน่อยก็ยังดีอย่างนี้สิโอ้14ดอลลาร์เรียบร้อย45เรียบร้อยครับต่อไปอ่ะมาดูกันต่อไป รอบต่อไปเราต้องวิเคราะห์อย่าง รอบคอบและใจเย็นนะครับ จุดพิฆาตบังเกิดหรือยังเอ่ยใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้เลื่อนดูเช็คเทรนก่อนเช็คเทรนก่อน เช็คเทรนเช็คเทรน ใจเย็นรอบไหนไม่มั่นใจเราก็ไม่เข้าไปครับ ปล่อยมันไปก่อนรอบนี้โอเค ไปเอารอบหน้าไปเอารอบหน้า มาลุ้นกันเลยมาลุ้นกันเลย มาลุ้นกันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati .com ด้วยนะครับอย่าลืมครับอย่านั่งดูเฉยๆนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆเทคนิคใหม่ๆให้ท่านได้รู้ก่อนใครในโลกนี้นะครับ ช่วงนี้ต้องลงคลิปบ่อยหน่อย นะฮะ ครบ100เมื่อไหร่ผมก็จะหยุดอาจจะห่างๆนะครับ ไม่บ่อยนะครับโอเคครับเครื่องบินทะยานฟ้า มาเลยครับ ถึงเวลาเครื่องบิน ขึ้นฟ้าแล้วครับตอนนี้ เครื่องบินทะยานฟ้า วิ่งตามรันเวย์มาสักตั้งนาน ขึ้นสวยงามครับ ยกหัวขึ้นไปครับเครื่องบินเอ้ย ขึ้นไป ขึ้นไปเลย อย่าลงครับ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีต ขึ้นไปครับ และโปรดอย่าถาม ว่าอดีต ฉันเคยเป็นใคร รู้ไว้อย่างเดียวเดี๋ยวนี้รัก trade รัก trade หุ้นตลอดไป57 ดอลลาร์เรียบร้อยครับ รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้เท่าดวงใจฉัน ต่อไปครับมาวิเคราะห์ต่อไป วิเคราะห์ต่อไปใจเย็นๆอย่างมีความสุขครับ trade หุ้นมันช่างมีความสุขเหลือเกินนะครับ ไม่มีอะไรที่สุขไปกว่านี้แล้วครับงานง่ายๆ ไม่ต้องตากแดดตากลม นะครับมาเลยครับมาเรียน trade ที่นี่ที่ช่อง Sugati.com เท่านั้นนะครับ ลงมาเลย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  ไม่เป็นไรขึ้นไปก็ต้องลงอะนะ ไม่ลงเราก็ไปเอารอบหน้าไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาลงก็ลงไม่ลงก็ขึ้นไปแค่นั้นเองไม่ได้ง้อ แค่นั้นนะครับ ยังดีครับ โอเคต่อไปครับ รอบต่อไป วิเคราะห์ต่อไปครับวิเคราะห์ต่อไปเป็นอะไรเป็นอะไร จระเข้หรือเครื่องบินครับ จุดพิฆาตเกิดหรือยัง ยังไม่ชัดเจนเนาะจุดพิฆาตยังไม่ชัดเจน มันยังไม่ชัดเจนเราก็ไม่เข้าออเดอร์แค่นั้นเองจะไปยากอะไร สบายสบาย เห็นไหม เอาเครื่องบินทะยานฟ้ามาดูกันต่อไป จะเป็นไรเครื่องบินทะยานฟ้ารอบนี้ทะยานขึ้นไปสูงๆเลยครับดีดขึ้นไปเลย อย่านั่งดูเพลินครับ กดติดตามด้วยครับแล้วก็มาลงทะเบียนเรียนด่วนเลย นะครับช่วงนี้ นักเรียนเรียนออนไลน์เราก็เรียนออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับเรียนหุ้นนะ เรียนการ trade หุ้นไงจะไปนั่ง ซึมเศร้าอยู่ทำไมเล่ามาเลยครับมาที่นี่ที่เดียวครับจบเลย นะครับ ตัดสินใจเลย หาเงินง่ายๆ trade หุ้น ได้วันละ 4-5 พันมันก็อยู่ได้แล้วเนาะ ไม่จำเป็นจะต้องเอาก้อนใหญ่ๆทีเดียวนะผมบอกไว้เลยนะท่านถ้าท่านทุ่มก้อนใหญ่ๆนะโอกาสขาดทุนมีเยอะมากนะครับ โอกาสได้ก็มีแต่นิดเดียวเชื่อผมถ้าท่านเสียเงินก้อนใหญ่ไปนะ โอกาสจะได้คืนโอ้ผมว่าทั้งชาติ นะทั้งชาติเลยสมมติว่าคนมีทุนเยอะๆนะลง trade หุ้นเนี่ยออเดอร์ ไปทีละแสนนะ หรือหลายหมื่นนะฮะ โอกาสขาดทุนมีเยอะนะนี่ได้มาแล้ว68ดอลลาร์โอเคนะลงทุนน้อยๆ นะค่อยๆกินไปจะดีกว่านะครับ นะต้องรู้จักประมาณตนไง นะจำไว้นะ อย่าคิดว่าตัวเองนั้นมีเงินเยอะมีทุนเยอะแล้วทุ่มลงไปนะครับผมบอกไว้เลยนะ ถ้ามันขาดทุนมาโอกาสเอาคืนน่ะยาก จำไว้นะ รอบไหนไม่มั่นใจเราก็เอาน้อยหน่อยแค่นั้นเองจะไปยากอะไรเนาะ นะมาดูกันต่อไป รอบนี้ ไม่มั่นใจก็เอาน้อยๆหน่อย นะ แค่นั้นเอง ต่อเนื่องเลยครับถ้าเรา รู้จุดพิฆาตนะครับ เราก็สามารถเอาชนะมันได้กว่า นะฮะ ได้กว่าขาดทุนนะครับก็หมายถึงว่าเราชนะอยู่แล้ว71แล้วครับตอนนี้อีกเท่าไหร่นะอีก10ดอลลาร์แค่นั้นเองประมาณ10ดอลลาร์ผมก็ถึงเป้าหมายแล้วเนาะ อ่ะมาดูกันต่อไปครับมาดูกันต่อไป ก็บอกแล้วไง นะ ถ้าเราวิเคราะห์เป็น รู้จุดพิฆาตนะเราก็สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับต่อไปต่อไป โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ นะ หุ้นก็สำคัญนะ หุ้นสำคัญ ที่ต้องการเชิญทุกท่านมาเรียนรู้ครับ ต้องการเชิญให้ทุกท่านมาเรียนรู้แล้วก็ trade กันเต็มที่ฝึกให้เต็มที่ นะ อยู่กับมันจนชินกับกราฟนะเป็นมิตรกับมัน trade คนเดียวมันจะได้กำไรเยอะกว่านะครับมันมั่นใจกว่านะครับเชื่อผม นะ มาดูกันรอบนี้นะครับจะเป็นยังไง สบายสบาย รอบนี้จะเป็นยังไงมาดูกันเลย ขึ้นไปครับพี่กราฟขึ้นไปขึ้นไปครับขึ้นไปเลยอย่าลงนะ ขึ้นไปเลยครับ20ดอลลาร์จะได้ไหมรอบนี้20ดอลลาร์ก็จะถึง80แล้วเราเอาแค่80นะอ้าวขึ้นไปครับ ยังได้อยู่แล้วนะ80ยัง80พอดีโอ้โห ก็ถึงเป้าหมายแล้วครับท่าน จำเป็นต้องหยุดนะอย่าไปต่อนะ ข้อรีบมานะครับ นะยังมีโอกาสอย่าไป นั่งซึมเศร้านะครับ ตกงานบางคนนะครับ มันมีโอกาสมีหนทางแล้วนะครับตอนนี้นะมาเถอะตัดสินใจมาเรียนรู้เทคนิค ที่สุดยอดที่สุดในโลกนะครับ มานะผมรออยู่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับอย่าลืม มาเรียนเท่านั้น บ๊ายบาย